ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันในเกมที่มีชื่อว่า Hero of Newerth หรือว่าเกม ฮอน กันอย่างเช่นเคยนะฮะ ซึ่ง วันนี้มาในฮีโร่สาย INT ตีไกลอ่า ที่มีชื่อว่า Defiler หรือว่าที่คนเรียกว่าผีนั่นเอง ฮะ วันนี้ก็มาในร่างอวตารที่มีชื่อว่า chaos realm kali เนี่ยหรือว่าเจ้าแม่กาลี ม
I leave death.
เจ้าแม่กาลีของศาสนาพราหมณ์นะฮะ ซึ่งเจ้าแม่ตัวนี้นี่มีประวัติที่โหดมากต้อง
Be their
บูชายัญนะรู้สึก แล้วก็ต้องเอา
They are all
แพะไปถวายอ่ะ
brave.
แล้วก็เจ้าแม่กาลีนี่ก็มีความสามารถในการทำลายล้างนะฮะ ผมเดาว่าแบบปล่อยแสงจากตาเลยนี่ยิงตู้มหายเลยนะ แต่ก็ <laughs> เข้าเรื่องเลยครับมาสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะฮะสำหรับไอเทมผมจะออกเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งนั่นแหละขวดนี้ผมได้มาจากเจลาไซซึ่งผมก็แลกของเขาไป
Chaos will
ทำให้ผมเล่นได้ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะฮะ แล้ว
leave death.
สำหรับ skill ผมก็จะเป็น skill หนึ่งนะฮะ แล้วก็ป้ายไว้หนึ่งแล้วก็เป็น skill สามแล้วก็ผมจะเป็น skill หนึ่งนำนะครับ แล้วก็เป็น skill สามต่อไป
I leave
นั่นเอง อ่า ลองมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเกมนี้ สำหรับฮีโร่ตัวนี้ก็สามารถดันป้อมได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงมากๆเลยฮะด้วย ulti ที่เรียกผีออกมาหรือว่าวิญญาณออกมา วนรอบๆตัวแล้วก็กัดคนที่เราไปตีนั่นเอง
I leave
ก็มาลองดูกันฮะว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยจ้า
I am the avatar.
โอเคฮะ แล้วก็บล็อก creep ให้สวยงามนะ ก่อนอื่นก็ต้องชมว่า ป้อมไม่รู้อะชมระบบแล้วกัน <laughs> มันทำให้ creep ผมออกมาสวย
Put the world to its knees.
อ่า ตัวนี้ก็ผมคิดว่ามันตีเร็วนะ ผมว่าผมสู้นินจาได้นะ ผมตีนินจาได้ฟรีอ่ะ เพราะว่านินจาระยะตีมันใกล้มาก ต้องวิ่งมา กก็โดนผมตีฟรีไปละ
Upon your corpse.
นินจาก็พยายาม deny ให้ creep
Upon the
ดันกลับไปฮะ แต่ว่ามันก็สายไปแล้วล่ะ เพราะว่า มันพลาดกันตั้งแต่ การบล็อก creep จังหวะแรกแล้วฮะ คือผมทำได้เหนือกว่านินจานะ
They are all
ปึ๊บ นี่
brave.
นี่ ผมก็เป็น skill หนึ่งนะครับสำหรับ
In my
skill หนึ่งผมจะใช้ตอนเลเวลสามนะ เพราะมัน เสีย mana เพิ่มนิดเดียวแต่ damage มันแรงขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะเลย จะใช้แล้วคุ้มกว่านะ
Let me not
แล้วผมก็เป็น skill สามไว้ก็เลยเพื่อลด mana หรือเปล่า อ่า แล้วก็ลด cooldown ของ skill หนึ่งนี้ครับผมก็จะเริ่มดันแล้วนะตอนนี้เลย เหมือนนินจาจะรู้ว่าผมจะ โอ้โหพลาดฮะ
Let me not linger.
นี่ครับผมก็เริ่มดันเลยนะตอนนี้ ผมต้องตีป้อมตัดป้อมไปเรื่อยเพราะว่าเลเวลหกเราจะเปิดรูปแบบการดันแบบเต็มที่แล้วเต็ม steam เลยทีเดียว
Behold, the end of
โอเคฮะ
Let me not linger.
ผมก็เป็นใบไว้นะ ไว้กันป้องกันตัวเองเนี่ยฮะ เราก็ตีป้อมไปเลยตอนนี้ ค่อยๆดันไปเรื่อยๆฮะ เราไม่ต้องรีบตีนะ รอ ป้อมไปตีกับ creep ก่อนนะ แล้วเราค่อยตี อุ้ย อย่างนี้ผมโดนฟรีดิ ไม่เป็นไร เรามีขวดอยู่แล้ว กดไปยังไงมันก็ได้เลือดกับ mana เพิ่มมา
Avatar of
นั่นเองฮะ
and chaos.
โอ้โห ผมรีบยิงไปนะ แต่ก็โดนหมดทุกตัวละ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บ อ้า โดน deny แน่นอน ไม่โดนฮะ
Let me not linger.
นะผมได้ปวดผมได้ขวดจะทำให้ผมได้เปรียบเอาเปรียบกับขวดไปพูดพร้อมกัน <laughs> ผมได้เปรียบจะทำให้ผมแบบ
Equilibrium.
ผมได้ขวดจะทำให้ผมได้เปรียบในเลนกลางมากเลยตอนนี้นินจาก็ไปเก็บ rune บนฮะไม่รู้ rune อะไรผมขอไปเดินเล่นนะ
Carnage.
ขอดูก่อนอ๋อ refreshment rune ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะแล้วผมก็ใกล้เวลห้าแล้วผมจะไม่รีบ skill นะเพราะว่าผมรอเวลห้าเลย แล้วทีมผมก็โดนไปแล้ว
Chaos will
นี่ฮะผมเวลห้าเอ้าไม่ได้ up skill ไม่เป็นไรมันตายเหมือนกัน
They are all
ใจเย็นๆฮะ
far away.
นินจาน่าจะไปอ้อมนะถึงไม่อ้อมก็น่าจะได้
Equilibrium.
นินจาไม่ไปฮะ
World to its
ผิดคาดเลยทีเดียวนินจาไม่ได้ไปด้วย
The end is nigh.
ก็ไปดู rune ล่างฮะ rune ที่แท้จริงจะมีใครเก็บไปแล้ว
Look upon the sum of
ตอนนี้ map ก็สวยมากนะเป็น map หิมะฮะเข้าสู่เทศกาลวันคริสต์มาสนั่นเอง
Be there soon.
นี่ผมก็ตีฮะปึ๊บ ผมเห็นว่านินจาปาดาวกระจายมานะยิงดาวกระจายออกมา ทีมเราก็โดนแล้วฮะผมก็ได้ป้อมหรือเปล่านะผมก็ ulti ใส่ป้อมเลยฮะ นี่เราทำ damage กับป้อมได้รุนแรงละรวดเร็วมาก อีกฝ่ายน่าจะกดกันป้อมอีกไม่ช้าละฮะหรือยังไม่กดก็ไม่รู้แหละ นะผมก็แทงป้อมไปสักนิดนึงนะโอ้โหนินจาก็เจ็บนะฮะโดน ulti ของผมไป ถึงผมเลือดน้อยแต่ว่า อีกประมาณสิบวิมันก็จะเลือดเต็มนะเราก็รอไปได้เลย แล้วก็ดันป้อมต่อเนื่องฮะนี่ อีกสี่วิเลือดผมก็จะเต็มฮะผมไปลดเลือดตัวเองเล่นดีกว่า โอ้โหไม่ทันนะฮะ เราลดเลือดฟรีครับ ก็รออีกหกสิบวิฮะแล้วก็ดันป้อมไม่เรื่อยนะตอนนี้รถก็ออกมาช่วยจริงให้แล้ว ปึ๊บนี่ครึ่งหลอดแล้วฮะแป๊บเดียว โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยหืม ตายฮะถ้าวิ่งทางนั้นผมตายทันทีเพราะวิสเลวิ่งตามมาแล้วฮะ
Death in
ผมต้องพยายามวิ่งแบบที่ที่มันไม่มีต้นไม้นะเพราะว่านินจาจะเกี่ยวได้แล้วผมก็ตายไปในที่สุดฮะไม่รอดแน่นอน
I will
ตอนนี้ยังไงก็ตายใบไปแล้วก็ตายฮะโดนล็อกไปแล้วโอ้โห มาเต็มฮะ อืมตะกี้ถ้าคีบไม่บังผมผมรอดนะแต่คีบบังผมต้องไปวิ่งซิกแซกแล้วผมก็จะโดนวิสเลฆ่านินจาเกี่ยวต้นไม้ต้นนี้ฆ่าผมได้เลย น่าเสียดายฮะ คือหยุดไม่ได้อะยังไงก็ต้องตายแล้วตะกี้โชคชะตามัน มาให้อย่างนี้อะเพราะว่าเลนอื่นเราเสียเปรียบหมดเลยเลนอื่น
Is nigh.
ก็วิ่งแกงได้ฮะอีกทีมหนึ่งผมก็ตายไปโดยปริยาย เห็นไหม
Revel in carnage.
เราเสียเปรียบเลนเดียวก็เสียทั้งทีมฮะอย่างนี้
I am the avatar of death and chaos.
นี่เจลาก็มาเลนกลางนะมายืนซ้อนไว้
Significant
ไม่ตายฮะต้องตีกันหนึ่งที ชิปอย่างนี้
Chaos will
ตึงฮะศูนย์สี่สกอร์ตอนนี้
Will be painless.
ผมต่อเลือดคีไปก่อนนะปึ๊บแล้วค่อยยิงทีเดียว
Of life and desire.
อ่า โอเคฮะเราก็ได้ ulti นะตอนนี้
All
ก็ ulti แล้วก็ใส่ป้อมเลยฮะ อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ ผมมีเจลาซ้อนอยู่ผมก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากครับเพราะว่าเจลาสามารถใส่เกราะให้ผมได้ฮะ เจ็บนะฮะนั่นน่ะทำเป็นเล่นไป โอเคฮะเราได้ป้อมแบบง่ายๆฮะพอป้อมแรกมาแล้วป้อมสองป้อมสามก็จะตามมาทีหลังนะตอนนี้ Rampage หายฮะซึ่งในทีมไม่มีการบอกอะไรครับผมก็ต้องใช้ sense เอาเอง นะ
Let me not linger.
ต้องใช้จิตสัมผัสดูนะบอกเพิ่งบอกฮะหายตั้งนานแล้วล่ะ
The Avatar.
เราต้องพยายามดู minimap ให้ตลอดเวลานะนี่มากลางครับผมเห็นแวบๆเราก็จะมาผลักดันเลนบนต่อฮะ
Death in my wake.
น่าจะได้ไม่ยากนะหรือว่าไปเลนล่างน่าจะ work กว่าตอนนี้
The world
แต่ว่าผมมา รอ rune ดีกว่านะ รอไม่ดันดันไม่ได้อะ
sum of all
รอผีแล้วลงล่างดีกว่า น่าจะ work กว่านะเพราะว่าฟาโลฮะกับ Berserker โหดกว่าเยอะ
Nigh.
ปึ๊บผมก็มาหา rune เล็กๆน้อยๆเป็น Illusion Rune ฮะเลนล่างเราก็คิวไปได้นะ ซึ่งผมก็มาเวลตรงกลางต่อฮะซึ่งก่อนที่จะเวลตรงกลางผมจะเอาตัวปลอมเข้าไปก่อนนะ
Avatar of death
เอาไปแบบเช็คเรตติ้ง
and far away.
เช็คเรตติ้งก่อนเลนบนโดนฮะเห็นชัดๆ
Death in my
นี่ครับผมก็มาฟาร์มเลน
On the
นี่กันนะผมดันไม่ได้ตอนนี้ผมต้อง ตัวปลอมวิ่งเข้าไปดูด้วยกันไว้ก่อน
is nigh.
เผื่อมีใครมา gank อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไหวตัวให้ทันนะ
All so far away. Look upon the sum of all your fear.
ปึ๊บนี่ฮะ มาแล้วฮะหนึ่งตัว เป็น Rampage แล้วผมก็อยากเวลแปดแล้วอะ นี่ฮะแล้วผมก็ลงไปล่างครับไปผลักดันเลนล่างนะ
Will come.
ศัตรูหายไป
เป็นนินจาฮะ
Upon your corpse.
ศัตรูหายไป
โอ้โหมีคนมาฮะ
I will be there soon.
ตาจะตายฮะนินจาผมก็น่าจะตายนะจริงๆไม่น่ากดผีเลยอ่ะ เพราะยังไงก็ตายอยู่แล้วน่าจะรอกดผีที่หลังดีกว่าแรมเพจมันล็อกผมไว้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
Nigh.
เฮ้ย warp ซ้อนดิไม่มีใครมาไม่น่ากดผีตะกี้เป็นจังหวะ fail เลนบนก็ตายไปฮะคือทีมผมตายกันรัวๆเลยตอนนี้ผมก็ตายด้วยหนึ่งคนเนี่ย
Sum of all your
ตึงฮะโดน gank รัวๆกดผีไปแล้วด้วย ทำยังไงดีตอนนี้อ๋อสู้ไม่ได้มันต้องผลักดันไปทีละเลนอะ
They are all so
ตึงฮะ
away.
จะบวกได้ไหมเนี่ย
Equilibrium. Put the world to
ทำอะไรสักอย่างดิ อ้าว ถ้าขังเขากับเราอย่างนี้ก็รอดนะอย่างเงี้ยทำเป็นเล่นไปรอดฮะแล้วก็ได้คิวไปด้วยสวยงาม ผมก็รีบขายนี่ทิ้งนะ หลอกเป็นกันเวท
ศัตรูหายไป
โอเคฮะ
The Avatar of Death.
ก็ดันป้อมไปฮะตอนนี้ ถ้าฮีโร่ทีมเราดีกว่านี้เนี่ยผมจะดันผลักดันได้ง่ายกว่านี้เยอะนะ ต้องย้ำว่าถ้าฮีโร่เราดีกว่านี้นะ แต่ฮีโร่เรามันก็ใช้ได้แหละ ไม่ได้แย่อะไรมาก ตอนนี้ผมต้องการเจลาการออสำคัญมาก ยิงไปเลยนี่ ใบก่อนนะฮะตอนนี้อันดับแรก อ้าว ได้อยู่ฮะตาย โอเคฮะสวยงาม ผมไม่มีมานาปล่อยผีอะดีตอนเนี้ย ทารอตก็กำลังมานะ ดันต่อได้นะอย่างเงี้ย ทำเป็นเหล่นไป โอ้โห ได้ฮะ ตอนนี้ผมเอาหมด เอาอยู่หมดอะ โอเคฮะ ตัวแรกก็ เอ้า มันไปตีตัวอะไรช่างมันฮะ โอ้โห ตอนนี้แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นฮะ ตอนนี้ ไม่รู้ รู้แต่จะดันป้อมแล้ว วิสเลเรียข้างหลังฮะ
Fears.
ต้องดันป้อมแล้วตอนนี้เพราะว่าผีผมเรียกมาแล้วอะ ไม่ดันตอนนี้จะให้ดันตอนไหนละสหาย ปึ๊บ ผมว่าจะเห็นวิสเลนะตรงเนี้ย วิสเลมาข้างหลังฮะ ก็แลกไปสองสองกันนะ
ตีมานานไม่โดนผมด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ฮิวเราตั้งแต่แรกอะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ
หลัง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 อย่าไล่
ข้างหลังตามฮะ โอ้โห เวรกรรมแล้วตอนนี้
หันไปตีวิทอีกทีนึงอ่ะ
ปล่อยฮะ ถอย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 
มีอะไรแล้วมั้งปล่อย
เอ้า ไม่ฮิวแต่แรกนะ
แม่งไม่โดนวะ
น่าเสียดาย ถ้าวิสเลผมยืนประชิดให้แล้วไง วิสเลมีรองเท้ากดหรือว่าตะกี้น่ะ มันเดินออกไปได้ไง เพราะว่าผมยืนบล็อกทางไว้แล้ว แต่วิสเลวิ่งเร็วกว่าผมอ่ะ แล้วเจลาไซก็ไม่ยอมตัดสินใจที่จะฮิวตัวผมแต่แรกนะ น่าเสียดาย ผมจะออกเป็นการเวทก่อนเลยนะ ว่าทีมนี้เวทแรงมากๆ อันนี้เราก็ได้ป้อมมาสองป้อมแล้วฮะ เริ่ม ดูดีขึ้นนะรูปเกมตอนนี้ ผมก็ใกล้จะได้ผีแล้ว แต่ผมไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะ ต้องรอเพื่อนตลอดเลย เพราะว่าทีมน่าจะดักเก็บผมได้ ง่ายๆเลยแหละ อืม ตายง่ายมาก มีตัวล้วงเยอะมากเกมนี้
มันคงหวานแล้วล่ะ
โอเคฮะ เราก็รอ รอ รอ รอทีมมาออนะ ผมจะตายนะ ถ้าอย่างเงี้ย แต่ผมอยากเวลสิบเอ็ดอ่ะ คืองกอ่ะ แต่ตายได้แหละตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว ผมกดผิดไง ไป เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอามาแล้วฮะ มาแล้วจริงๆด้วยฮะ
หลังตาม มันรอใครแล้ว
ฮึบไปแล้วครับตอนนี้ ได้ฮะ ล็อกฟรีไปแล้วหนึ่งที เราบวกได้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมอยากเวลสิบเอ็ดก่อนแล้วค่อยผีอ่ะ
บวกได้ครับผมเรียน
โอเคฮะ โดนคะโดนโดนโดนเกี่ยว อ่า ได้อยู่นะ รู้สึกว่าทีมผมก็จะช่วยผมนะ โอเคฮะ ulti ไปแล้ว ปึ๊บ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 ยังไงต่อ ยังไงต่อ อ่า นินจาซวยฮะ อ่า โดนผีกัดไป โหดมากฮะ ผีผมตอนนี้แรงมากเวลสิบเอ็ดนะ ดูดูป้อม โอ้โห ไปไวมากสองป้อมได้ไหมไม่ทัน ทันไหมวะสิบวิอะ
ต่อ
ไปฮะ
ต่อ
อันนี้ฟอร์มกำลังมาฮะ ผีตัวนี้ถึงต้นเกมจะโดนหนักไปก็เถอะ มันขี้โกงอะขี้โกงตรงนี้แหละ ผีผมก็หมดไปเรียบร้อยฮะ
ล่าง
มาจะแทงให้จะแทงให้
แต่ก็ได้นะ ทีมเราก็เอ้ย อย่าแทงเลย ให้คลิปแทงดีฝ่า เรามีเจลาผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะเจลา เจลาจะรีมานาผมเปลี่ยนเป็นรองเท้านี้ไว้นะ จะได้รีมานาได้เยอะๆ อ่า เราก็น่าจะได้ป้อมไปไม่ยากฮะเอ้ย แต่อีกฝ่ายก็ดีนายป้อมไปนะ เวรกรรมฮะ ว่าเอาทนก่อนดีกว่าตอนนี้ ตายฮะ ตายหนึ่ง โดนสองตัวไหมปึ๊บโอเค
หวาน
อ้าว
อยู่ไม่เมียนติ
อ่า ผมไม่ได้ใบให้ใครเลยนะตอนนี้ แต่ใบไปแล้วล่ะ ใบนินจาไปนะ ไม่น่าตายนะจริงๆน่าเสียดาย ผมต้องออกกับเป็นนี่เลย
ตายหมด
ป้องกันสนับสนุนดีกว่า Barrier Idol นะฮะ ไอเทมชิ้นต่อไปของเรา เป็น Barrier Idol เป็นกันเวทหมู่นั่นเอง อ่า เพื่อที่ทีมเราจะโดน damage จากเวทน้อยลงนะ เพราะดูแล้วอีกทีมน่าจะเวทแรงอยู่นะ Shadow Blade เอย Witch Slayer แล้วก็มาริเคนเอยปาดาบมา โอเคฮะ แล้วผมก็จะได้ผีอีกรอบนะ ผมก็ไปผลักดันเลน กลางต่อดีไหม ดันต่อ อ๋อต่อนะ ได้เปรียบมากเลยตอนนี้ นี่ก่อนจะออผมก็แวะมา stack creep นิดๆหน่อยๆฮะ ไหนๆก็เดินผ่านแล้ว จะไปทันไหมเนี่ย
ขอได้ไหม
ทันไหมเนี่ย ไม่รู้ฮะ ไม่ทันนะวิสเลวิ่งไปก่อนแล้ว ไม่ทันไม่ทัน
ถ้าทันก็ดี
อ้าวทันนะทันทันทัน รีบไปเลย ออล่างออล่าง ขอรู้นะ บอกไว้ก่อนนะเผื่อแบบเพื่อนวิ่งมาเก็บอะไรเงี้ย โอเคฮะผมก็ได้ Barrier Idol มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ถึกเออถึกทนพอสมควรแล้วต่อไปที่ผมจะออกก็คือ White Talisman ฮะหรือว่าเขียวที่เรียกกันว่าเขียวนั่นเอง ออกเขียวออกเขียว เอามากัน skill ไม่ใช่กัน skill กัน damage ฮะ damage กายภาพนั่นเอง ซึ่งช่วยกันได้เยอะนะ ในจังหวะที่ผีผมกำลังปล่อยอยู่ผีผมก็กัดไปเรื่อยๆอ่ะในระหว่างที่ ผมก็ไม่โดน damage อะไรนั่นเอง นี่ฮะ
ได้เหรอ
ได้ได้ได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมก็กด regen ไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรฮะ ทันนะ ได้สักนิดนึงขึ้นบ้านได้ อีกฝ่ายไม่น่าจะมีการป้อมนะ แล้วผมก็มี barrier แล้วด้วยตอนนี้ ผมมีกอดเจลาด้วยอีกที่สำคัญเลยแหละ นี่ครับผมก็กด barrier ขึ้นครับ นี่ฮะอีกฝ่ายทำอะไรเราไม่ได้นะ ผมมีวิสเลคอยฮิวอยู่ด้วยตอนนี้ นี่ฮะเลือดเต็มฮะแล้วก็ออกกลับกลับ ผีหมด ฟาร์มต่อฮะแยกฟาร์ม รอผี นี่ฮะวิธีการเล่นผีครับไม่ง่ายนะเราไม่ต้องไป
ดับเบิลดับเบิลใครเอาดับเบิล
เล่นเกมอะไรมากมาย
ผีเอาป่ะผี
ค่อยๆดันค่อยๆดันไปเรื่อย
ผีมันกลับบ้านแล้วเก็บเลย
เอ้าโอ้โหแหลกจนเดินเดินเลยคีปฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอเคฮะ ชึบอ่าทีมเราก็คิวไปสองตัวนะเกมนี้ถ้าจะเล่นง่ายแล้วครับเพราะว่าของนำเวลนำแล้วฮีโร่เราก็ดีกว่าอีกทีมเยอะเลย อ่าเรามีเจลไซต์นั่นเอง ระหว่างนั้นผมก็แอบมาดันบนไว้ฮะ อีกฝ่ายก็โหวต concede แล้วนะสิบนาทีเองสิบห้านาทีเองนะซึ่ง
ต่อแล้วต่อแล้ว
วิ่งไม่ทันมันนะ
เกมมันเหมือนยังไม่ขาดนะแต่ว่าอีกฝ่ายก็คงรู้แล้วว่า
แล้วว่าจะเดินไปอัน
สู้ไม่ได้ฮะแต่ถ้าทีมผมไม่พลาดเยอะก็อาจจะแพ้มาได้นะแต่ตอนนี้ทีมผมคุมความได้เปรียบไว้ เยอะมากอ่ะคือโอกาสพลิกยากนะถ้าผมไม่พลาดอ่ะแต่ทีมเราไปหิวขนาดนั้นก็นะ นะฮะ
ไม่ตายฟรี
แล้วก็ทำไม่ดีนะฆ่าได้เยอะเลยผมไปกลางนะ ผมไปกลางเลนกลางดีกว่าเพราะว่าขึ้นคงยาก เราจะไม่ได้ป้อมด้วยเราจะตายฟรีด้วย
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องกลัว
ฮะคลิปมาดันพอดีเลยผมไปบนแล้วผมกลัวจะเสียอะไรเปล่าๆปรี้ๆ โอเคฮะเปิดผีฮะ ตอนนี้ก็คือตีป้อมอย่างเดียวครับงานของเรา
ผมตายเนี่ย
กดนี่ไว้ฮะ ผีก็ตีป้อมไปเรื่อยๆนะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยไอ้นี่หมดเขียวหมดให้คลิปแทงให้ดีกว่า
เปลี่ยนตัวแล้ว
นี่ฮะก็ได้ป้อมแบบ เปล่าๆเปรี้ยๆฮะแบบง่ายๆเลย ผีผมก็เหลืออีกสิบวินะจะบวกได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอก ถ้าผมไปขึ้นป้อมบนผมจะ
ผีมาเนี่ย
เบนความสนใจของอีกฝ่ายไปเลนบนแน่นอนนะเพราะว่ามันบาแหลกแล้วอะ การโบกตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นฮะผมก็เลยเลือกไปที่ป้อมกลางดีกว่าเพราะว่า ลำดับความสำคัญมันน้อยกว่านะในสายตาผมอะ
รอ
ถ้าแบบโดนขึ้นบาแหลกผมก็จะไป
เวลาเจ็ด
กันเลน บนแน่นอนผมจะไม่มาบวกล่างแน่นอนแต่นี่ผมเลือกเล่นเลนกลางเพราะว่าอีกฝ่ายไม่มากันแน่นอนครับป้อมเล็กๆอย่างนี้นั่นเองอ่า คือถ้าเอาบนอีกฝ่ายมากันไม่แตกแน่นอน แต่ถ้าเราเอากลางอีกฝ่ายไม่กันนะฮะ นินจามันสลับร่างได้นะ
เราจะฟ้องผมเนาะ
ผมใบ้ไม่ทันเนี่ยใบ้ทันละ หลังเข้าฮะตายไปหนึ่งตัวทารอด โหแล้วทีมเราก็ได้กลับไปไหมเนี่ย เหมือนว่าจะไม่ได้อะไรกลับเลยนะรอผี ขึ้นล่าง เหมือนเดิมฮะเราต่อเลือดป้อมไปเรื่อยๆนะได้อยู่ได้อยู่ วิสเลก็เพิ่งยิงไปตะกี้นี้ นี่ผมก็เปลี่ยนไว้ฮะพยายามดูมานาเพื่อนให้พยายามดูรีมานาเพื่อนไว้นะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอ่าเราจะได้รีเพิ่มมากขึ้น นั่นเอง นะครับผมก็รอผีนะตอนนี้ นี่ครับพอเปิดผีปุ๊บอ้าว ได้อะไรอย่างนี้อ๋อนินจากลับร่างทันครับผมใบนินจาไม่ทันนั่นเอง น่าเสียดายมากๆบอกแล้วผมต้องเล่นคนแล้วตอนนี้ผมแรงฮะทำเป็นเล่นไป อย่าใบหมูฮะ ป้อมดีฮะไม่สนใจอะไรครับผมเอาป้อมดีกว่านะปล่อยเพื่อนไป กดนี่ให้เพื่อนฮะต้องถอยแล้วอย่างเงี้ยต้องถอยฮะไม่ถอยคือตายฮะเพื่อนถ้าจะหิวขนาดนั้นแล้วก็นะ
Chaos will come.
แต่ฮาร์ลอดมาสวนแล้วฮะยังไงฮะโดนผมด้วย
ก็
สวยครับตอนนี้ เกมพลิกฮะใบก่อนเลยนี่ถอยฮะ ไปทำไมไม่ตีป้อม แต่ผมก็บ้าจี้ไปด้วยแหละไปตีคีปตีคน
Avatar of death and
โอเคก็ได้วินบล็อกมาแล้วฮะ กลับบ้านนะวาร์ปสำหรับไอเทมต่อไปที่เจาะผมเจาะเป็นกัน
The end is
ลดเกาะนะเพื่อจะมาลดเกาะป้อมนั่นเอง แล้วก็เราก็ได้เกาะเพิ่มให้ตัวเองด้วย อาจจะเราเราจะได้พังป้อมได้ไวขึ้น ป่ะแล้วก็ไป ย้ำข้างล่างต่อฮะอย่าหิวถ้าหิวมันจะเสียเปรียบได้และอีกฝ่ายจะเก่งจากการที่ได้คิวตอนที่เราไปหิวนะ
The end is nigh.
ย้ำรัวๆฮะไม่ต้องหิวมาก
Be there soon.
ให้มันเปิดเราเอา
I am the
เน้นป้อมดีกว่า นี่ฮะวิธีการเล่นแบบทีมมาตอนนี้สกอร์ผมก็น่าจะตายเยอะแหละตายไปถึงสองตัวเลยทีเดียวแล้วก็คิวไปสี่ตัวอาทิตย์ไปห้าตัวครับ เราเน้นป้อมดีกว่านะนินจาก็เพิ่งมีนูสโตนอันเดียวเองนะ ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ตอนนี้ กูดาผีผมก็มาผมก็ไม่รออะไรทั้งนั้น
รอล่างเลยนะ
รีบไปย้ำเลนล่างฮะบ้าแหลก
ออล่างออล่าง
ทองก่อนจะไหวไหมเนี่ย
ป้อมได้เลยป้อมก็ไหวอะ
ไหวดิถ้าผมไม่โดนเปิดก่อนอะ พี่นาผมก่อนนะ
อยู่หลังๆมาเลยอยู่หลังๆไม่ต้องเข้า
เดี๋ยวผมคอย skill แล้วกัน
โอเคฮะ
Let me not linger there.
ไม่ต้องลึกใจเย็น
มันหวานมากยึดมาละ
นะผมก็เปิดกันป้อมมากดบาริไอดอนนะ skill ไปเลยนี่ ชืบ ใบไว้ก่อนฮะตอนนี้ผมก็ตีบาแหลกนะฮะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเลยตอนนี้ บาแหลกก็แตกไปแบบไม่ยากนะ เฮ้ยบาแหลกแตกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนินจาตัวจริงใช่ไหมตัวจริงฮะ ใบไว้ก่อนปึ๊บอ่าผีผมยังอยู่อ่ะน่าจะตายฮะมาริเคนตัวนี้โอเค ได้อีกตัวหนึ่งฮะนินจาก็รีบซื้อเกิดมาทันทีทันใดเลย
แน่นอนเลย
ซึ่งไม่ใช่ทางที่ดีแน่นอนเพราะว่าไม่น่าจะได้อะไรกลับไปแล้วก็ต้องเสียกลับเหมือนเดิม นี่ฮะผมก็ใบไปแม่ไม่ให้เข้าถอยดิฮะ ถอยดิฮะ invisibility ฮะทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยทำได้ดิ ตายฮะ
หมดละ
ตัวตัวฮะทำไมจะสู้ไม่ได้ล่ะฮะตอนนี้
เฮ้ย ปอมไอ้เขียวโดน
ไปอีกทีฮะโหแต่อีกฝ่ายมีนั่นอ่ะผมจะตีทันได้ไงเนี่ยกลับฮะวิสเลเยอร์ซื้อเกิดชิบเป่งละ
ตาย
เกมพลิกฮะอืมซื้อเกิดกันหมดเลยฮะ
ซื้อเกิดแล้ว
เปลี่ยนฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเพิ่มเกาะถึงจะทำอะไรไม่ได้มากก็เถอะนะเฮ้เฮ้ ทำอะไรไม่ได้หรอกซื้อเกิดกันหมดผมตายแน่นอนอีกฝ่ายมีบิงด้วยไง คือไงก็ไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ แต่ก็ได้เงินมาสี่พันนะครับเพียงพอที่จะซื้อเกราะใหญ่เอ้ยตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่อะนะ อือหือเงินจากสิ่งก่อสร้างเราได้มาถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ เลยนะจากการได้บาลักเลนล่างไปอีกฝ่ายก็ซื้อเกิดกันรัวๆฮะตะกี้ <laughs> จริงๆนะผมว่าซื้อเกิดทั้งทีมแหละตะกี้ผมเห็นมีแรมเพจตัวเดียวที่ใกล้เกิดและอยู่ๆมันก็มาจากไหนไม่รู้อ่ะ ป่าเอาบนต่อฮะได้ป้อมล่างแล้วก็ขึ้นป้อมบนตามสูตรครับ เพราะว่าป้อมด้านล่างมันจะดันลึกกว่าไงเราก็ไปบนปุ๊บมันก็เสียเวลามากันตรงนี้แล้วก็เราก็ดันตรงนี้ด้วยเสียวิ่งไปวิ่งมาแต่ถ้าดันกลางอยู่แค่นี้ยังไงแล้วมันก็มากันใกล้ขึ้นเยอะเลยสองเท่าอะระยะทาง จากนี่มานี่แล้วก็จากนี่มานี่ด้วย โอเคฮะขึ้นป้อมบนต่อแล้วผมติ๊กอะไรช่างมัน นะผมออกเป็นเกาะใหญ่ฮะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็วาร์ปฮะปึ๊บปึ๊บเคาะเคาะ ผมจะได้ไปโชว์ช่ำได้
ไปไปอ่ะ
อ่า อย่านอกเส้นทางสิ บนสิจ๊ะ นี่ผมก็ค่อนข้างถึงนะเกาะยี่สิบสองเลยเกาะเวท สิบห้าจุดแปด ทั้งยังมีบาเรียแล้วก็มีเขียวอีกเกิดมาเพื่อดันป้อมโดยเฉพาะเลยฮะตัวนี้ โอเค ผมเสียว
ไม่น่าได้ตายเอาเลย บนนี่ว่า
บน ผมเสี่ยงไงถือไม่มาบนกันเลยอ่ะเดินมาบนเลย
มันหวานแน่นอนเลย
โอเคฮะทีมเราก็มาบนนะปล่อยป้อมไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อืมเลนล่างก็ดันเรื่อยๆนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วบนมาแล้ว
อีกฝ่ายก็ต้องสองจีสองใจผมก็ต้องใจเย็น
มาแล้ว มาหมดแล้วนะ
ค่อยๆยั้งมือไว้หน่อยนะตอนนี้อ่า โอ้โหถ้าจะอย่างนี้แล้วก็นะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ถ้าจะอย่างนี้แล้วก็นะกดเขียวไว้เลยฮะตอนนี้ ใบฮะอ้าวอ้าวมืนฮะตอนนี้เคว้งคว้างฮะ โดนดิจ้าโดนผีผมกินแน่นอนโคตรแรงผีตอนนี้ วิสเลเลือดมีแค่ติ่งหนึ่งก็ยังมาซ่านะฮะแล้วป้อมก็แตกแน่นอนมาตายฟรีให้ผมงี้ เกาะป้อมก็ยิ่งลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ว่าผมมีออร่าลดเกาะน่าจะได้ป้อมกลางด้วยนะ อีกฝ่ายรีบมาตายเกินไปนะ เป็นอะไรที่เฟลมากๆน่าจะแตกไหมไม่ยากฮะสามบาแลก นี่โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ใส่เซเว่นให้ผีอ่ะ
ไวโคลด นี่ฮะกดเขียวเลยฮะไม่ต้องรอช้าอยู่ใยฮะ ใบครับใบใบใบอ้าวเคว้งดิฮะอย่างนี้ อ้าวผีหมดแล้วครับตอนนี้ยังไงยังไงต่อ ยังไงดียังไงดี ถอยดีไหม ถอยดีไหมถอยดีไหมตายหมดนะไม่มีผีนะ ใบให้ก่อนนะทีหนึ่งนานนะนานนานมาก กี่วิอะหกวิหกวิอะนะอ้าว ไม่ถอยฮะกดบาเรียก่อนเลยอันดับแรก อีกทีฮะโอเคได้คิว ตัวนี้เลยฮะปึ๊บใบฮะ อีกฝ่ายก็โหวตคอนซีนะผมได้ยินเสียงแต่ผมไม่ได้ดูหรอก ตื้อดึงมา
ป้อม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 
ไปตีระยะไกลทำไมแต่มันก็แรงนะตีระยะไกลก่อนก็ได้
ป้อมนี้ดิป้อมนี้ดิ
แต่จริงๆมันก็ห่วยนะ <laughs> ผมก็ไปบ้าจี้ตีตามไปเจลาไซมัน ตอนนี้เราก็แคมป์กันนานนะฮะแคมปิ้ง ใบฮะใบใบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอก ใบไปงั้นแหละ ตีบาแลกฮะตอนนี้เฮ้ยแต่ผมเน้นคนบ้างดีกว่าโอเคฮะ โอเคฮะ ถึงตอนแรกจะโดนแก๊งรัวไปหน่อยนะแต่ว่าผีมันก็กลับมาได้ไม่ยากเลยนี่ กลางต่อได้เลยฮะตอนนี้ น่าจะ concede เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าโดนไปสามบาแลกเลยนะยังไม่ยี่สิบห้านาทีเลย โอ้โหตอนนี้ผมก็ได้เงินจากการทำลายสิ่งก่อสร้างไป สี่พันห้าร้อย นะถือว่าเยอะมากๆเลย อ๋ออ๋ออ๋องงฮะ โอเคครับตอนนี้เกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับจบไปที่สกอร์เก้า สามสิบสองแล้วก็สกอร์รวมเป็นยี่สิบแปดต่อยี่สิบสองก็ค่อนข้างสูสีนะตอนแรกแต่ว่าหลังจากที่ทีมเราได้รวมตัวกันก็ ถือว่าขาดมากๆเลยครับก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับบ๊ายจ้า